สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
เจ้าหน้าที่พบซากของลูกวาฬฮัมแบ็กหรือลูกวาฬหลังค่อมเกยตื้นบริเวณชายหาดในเมืองไซมอนทาวน์ในแอฟริกาใต้ จากนั้นทางเจ้าหน้าที่จึงได้มีการเก็บตัวอย่างจากซากวาฬเพื่อนำไปชันสูตรหาสาเหตุการตายท่ามกลางชาวเมืองจำนวนมากต่างพากันมุ่งดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่กำลังเคลื่อนย้ายซากวาฬออกจากชายหาดเพื่อนำไปฝังกลบต่อไป ซึ่งในอดีตที่ชายหาดมูเซมเบิร์กในแอฟริกาใต้เคยทำการปิดชายหาดเป็นการชั่วคราวมาแล้วอันเนื่องมาจากมีการพบซากวาฬขนาดความยาว สิบห้า เมตรเกยตื้นริมฝั่งหลังจากที่ถูกฉลามขาวเข้าโจมตีและด้วยขนาดที่มหึมาทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์และรถบรรทุกในการเคลื่อนย้ายร่างเนื่องจากวาฬดังกล่าวมีน้ำหนักมากถึง สี่สิบเจ็ด ตัน อย่างไรก็ตามการเกยตื้นของวาฬหลังค่อมมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆท่ามกลางการมีพระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลสำหรับวาฬหลังค่อมแต่นอกจากปัจจัยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่ส่งผลกระทบต่อวาฬเกยตื้นแล้วการกระทำของมนุษย์เองที่มีการกระทำอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซที่ใช้เพื่อสำรวจความลึกใต้พื้นทะเลก็ยังสามารถรบกวนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลป่าและสายพันธุ์อื่นๆในพื้นที่ขนาดใหญ่ของมหาสมุทรได้รวมไปถึงเสียงการเดินเรือเชิงพาณิชย์อีกด้วย